สวัสดีครับพี่น้องปองฝ่ายแซมไซบางโกนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับช่างณกับช่องรักเกษตร diy นะครับ ตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ว่าช่องของผมเป็นช่องเกี่ยวกับการเกษตรและก็งาน diy แล้วก็ความรู้ทั่วไปนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมา สอนวิธีการตัดกระจกโดยใช้ สิ่งนี้นะครับ มันคือ หัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เรามาดูกันว่าหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ จะสามารถตัดกระจกได้หรือเปล่า มีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับวิธีทำนะครับแล้วก็เอาหัวเทียนมอเตอร์ไซค์มานะครับ โดยจะตัดรอบๆนี้ก่อนนะครับ ตัดเหล็กตัวนี้ออก ต้อง ตัดออกให้รอบเลยนะครับ เพื่อที่จะเอา เหล็กที่หุ้มอยู่ข้างนอกครับออก โดยการใช้ หินเจียนะครับ ตัดเข้าไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ ตัดออกให้รอบเลยนะครับ เพื่อที่จะเอาเหล็กนี้ออก นี่นะครับก็คิดว่า ขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะหมุนออกดู หมุนออกแล้วนะครับ เพราะว่าขาดแล้ว เดี๋ยวออกมาครับก็ เอาเหล็กตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เราใช้ ส่วนนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาตัดให้เป็น ปากฉลามนะครับ ให้เขาเป็นปากฉลาม ก็ ใช้หินเจียตัดนะครับ ตัวนี้ก็ตัดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า แข็งมากนะครับ เป็นวัสดุ ทำมาจาก อะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าแข็งมาก ก็ตัดยากนิดนึง แต่พอตัดได้แล้วก็ คราวนี้ก็ นำมา เนี่ยนะครับ ขัดกับกระดาษทรายนะครับเพื่อที่จะให้เขามีความคมนะครับ ก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดจนเขา ขัดจนเรียบนะครับ แล้วก็ มีปลายแหลมนะครับ ตัวนี้ใช้ แทนเป็น ปากกา ตัดกระจกเลยก็ได้นะครับ แค่เอาด้ามใส่เข้าไปก็จะทำเป็นปากกาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ ทำเสร็จแล้วคราวนี้เราก็มาลองตัดดูกันนะครับ ว่าจะตัดได้หรือเปล่า ก็ ทำลงไปเนี่ยนะครับ เพื่อนกรีดเข้าไปเลยนะครับ ก็ ยังไม่แน่ใจก็หลายๆรอบดูก่อน มาดูกันว่า จะสามารถตัดได้หรือเปล่านะฮะ ลองดูกันลอง หักดูนะครับ ได้นะครับสรุปแล้วก็ตัดได้นะครับ แล้วก็ เสมอด้วย ลองอีกทีนะครับ สรุปแล้วเมื่อกี้ก็ตัดได้คราวนี้ก็ ลองดูอีกทีครับว่าจะเหลือความคมอยู่ไหมครับ ครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ก็มาตัด ดูอีกรอบนะครับ เนี่ยนะครับสรุปแล้วก็ ตัดได้นะครับ แล้วก็สวยด้วยสามารถใช้แทนปากกา ตัดกระจกทั่วไปได้เลยนะครับ นะครับถ้า มีความคมก็ใช้กระดาษทรายนะครับลบคมกระจกได้นะครับ ก็จะไม่คมบาดมือนะครับ สรุปก็คือหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับสามารถ ตัดกระจกได้นะครับแต่ต้องทำเป็นวิธีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จุงกะสวัสดีครับผม